บางครั้งสายตานะดูเอ๊ะเราก็ดูอยู่ดีว่ะแต่ว่าพอมันอยู่กับตัวนั้นตัวรู้มันชัดเจนนะมันจะเห็นลายใบไม้ลายรูปลักษณ์ใบไม้สีสันได้ชัดเจนไอ้ตัวเนี้ยถ้าตัวรู้ที่มันอยู่กับปัจจุบันชัดมันจะทำให้ภาวะร่างกายชัดในช่วงเนี้ยแต่ถ้ามันอยู่ไปคิดบ้างอยู่ร่างกายบ้างเนี่ยก็จะภาวะแบบไม่ค่อยชัดแต่ถ้าฝึกบ่อยๆปุ๊บต่อไปอ่ะมันจะชัดขึ้นแต่มาไปเห็นครั้งแรกคุยวันนี้ทำไมก็กูดูอยู่ทุกวันแต่วันนี้ทำไมมันสดมันดูแล้วมันต่างจากวันอื่นๆคือมันชัดเจนทั้งรูปลักษณ์ทั้งรูปร่างทั้งสายพันธุ์ทั้งสีสันทั้งลวดลายมันปรากฏอย่างคือตาที่เราใส่แว่นอยู่เนี่ยไม่ต้องใส่แว่นเลยช่วงนั้นมันเห็นชัดเลยคือตัวรู้เนี่ยมันเป็นตัวญาณและทัศนะคือตัวเห็นเนี่ยให้มันเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวรายละเอียดของมันเองมันบ่อยๆโอ้ยของดีอย่างนี้ถ้าไม่ขยันทำก็โอ้โห ไม่รู้จะไปเอาของดีอย่างไงแล้วนะอาตมาไม่รู้ว่าอารมณ์เราไม่เห็นอาตมาไม่เห็นอารมณ์อะไรเลยที่จะเป็นอารมณ์ที่ดีที่สุดเท่ากับอารมณ์นี้แล้วอารมณ์คิดอารมณ์นึกอารมณ์กุศลต่างๆมันก็มาแล้วก็ไปอ่ะแต่อารมณ์ตัวนี้มันอยู่กับเราอ่ะมันอยู่กับเราเฝ้าอยู่กับเราไปอยู่กับเราตลอดเวลาแต่เราไม่เคยฝึกฝนให้เขาไม่เห็นคุณค่าของเขาอ่ะนี่เราก็หัดเขาให้เขาตามหน้าที่ไปเรื่อยๆคุณจะเห็นเวลาคุณไปภาวนาทำอย่างนี้ปุ๊บคุณจะไปภาวนารูปไหนแบบไหนก็ตามถ้าคุณเข้าใจแล้วจะเห็นว่าฉันภาวนาเอาอุปกรณ์เหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือให้ตัวนี้เติบโตมันจะไม่ยากไม่ลำบากเดี๋ยวนี้กรรมฐานมีเยอะไปสายรูดเชือกก็มี สายดื่มน้ำเย็นก็มีเยอะนะก็มีเยอะแยะสายพิจารณาก็มีแต่อาตมาไม่ส่งเสริมไอ้สายคิดเราเห็นมันเกิดขึ้นหายไปเลยเนี่ยก็จะสายรู้ต่อหน้าต่อตาอ้าวมันวูบมาแล้วหายไปเหมือนเสียงไอ้ที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเลยเนี่ยก็สายรู้โดยไม่ต้องคิดเอาตัวมันนั่นแหละจัดการเลยอารมณ์ดีขึ้นมาเอาหายอีกแล้วเนี่ยก็สายรู้โดยไม่ต้องคิดมันเป็นไตรลักษณ์ทันทีเลยไม่ได้คิดเรื่องไตรลักษณ์แต่มันเป็นไตรลักษณ์ให้ปรากฏ